สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตัตโวจา เมตตายภิกขเวเจโตมุติยาเสวิตายภาวิตายพหุริกตายา ญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามาราธายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจจตินะปาปะกังสุขินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินัสสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอปฏิวิชันโตภมมาโรกุปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตมุติยา อาเสวิตายาภาวิตายาพหุรีกตายายานีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามาราธายาอิเมกาทัสสานิสังสาปฏิกังคา อติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติอติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติอติทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกตเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติสัพเพอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาริกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุริสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุริสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุริสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุริสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุริสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุริสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุริสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุริสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายภูตาเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาบุรติมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพบุรติมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสะหากะเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอปิรณายาอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายาสพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุกขิโนสุขิตตาติ สุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัตตหากะเรหิสพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทาปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมหมวิหารภาวนานิติตาสา